สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเพจสบายสบายChannel ครับวันนี้พามาเยี่ยมชมวัดไตรสามัคคีครับผม อยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้อยู่บ้านโดดครับผม วันนี้เฮาความไปเบิ่ง ความสวยงามในวัดครับผมบัดนี้นะครับพี่น้อง ตอนนี้เราเข้ามาแล้วในวัดนะครับ ก็จะมีหม่องให้บูชาดอกไม้ครับผมอยู่ฝั่งทาง ซ้ายมือครับผม เป็นหม่องบูชาดอกไม้หรือว่าจะไปถวายพระครับผม ใครจะมาถวายพระหม่องนี้ถวายได้ครับผม นะครับวันนี้เข้าสิไปเบิ่งองค์พญานาค อยู่ข้างในครับผม
ของใหญ่มึงของใหญ่
ของใหญ่ ของใหญ่ คล้ายๆกันกับ อยู่อุบลครับวัดถ้ำคูหาสวรรค์ ถ้าว่าไปไกลก็ศรีเกษบ้านเฮาก็มีครับผม จะมีมุมถ่ายรูปครับ มุมเช็คอินจุดเช็คอิน ไม่ครับ
เขาก็มีทางเข้าอยู่นะ
องค์ปู่นาคราชครับ
อันนี้ก็จะเป็น องค์ปู่พญานาค ปู่ยิ้มนะคะ นี่ดูเลยนะคะ ยิ้ม ยิ้มเพิ่นยิ้มเพิ่นยิ้ม ถ้ามาตอนกลางคืนนี่จะสวยมากนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาถ่ายแบบตอนกลางคืนสิได้บรรยากาศนะคะ
มาแล้ว ยิ้มปล่อยกันหนึ่งสอง พี่ยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม โอเค